เซยอยู่ไหนเซยอยู่ไหน โอ้โหเชี่ย
มันยังไม่ลงมา
จะเอาเลยเหรอ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อคนไทย
Follow me follow me
กลัว ตามตึกเขาเลิกไป
เบททันวะ
เฮ้ยมันดินเมาส์ข้างบนนะดินเมาส์ไฮกราว
โอเค
ดีไม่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 ดี
มาทางอีทมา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 อีท มาอีทแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ในเราเคลียร์ในเราเคลียร์ในเราแทงแทงคุณโฮน็อตเวสแทงคุณโฮน็อตเวสเคลียร์ในเราเดฟดีเอดีดีเพสเคลียร์ในเราเร็ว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  โอเค
ล้อมา
ไม่ต้องเราไม่ต้องไม่ทันละช้าไปลุกระวังระวังเขามี gate นะระวัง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  ระวังระวัง ระวังระวังระวังเขาพยายามลากเราไปเล่นโชกระวังระวัง ระวังระวัง
จะตีก็ตีเลย
ระวัง ชิด
เขาออกโชกละ
ชิด
เขาออกเซเวต
Walk in walk in มา
เขาโฮเขาโฮเขาโฮเขามอง
Space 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 อีก space อีกดีเบสคุณ
หัวเขาอยู่ทางเซาเวสนะ
ลงสเวตแล้วครับ
โอเค
ลงสเวตยาวๆ เขามอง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 
วางวาง
เขาลงโชกครับเขาลงโชก
เวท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 
ลงโชกเซาอีท
เวทเวท โฮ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 ก่อนโฮก่อนโฮก่อน โฮก่อนโฮก่อน โอเคเขาไหลลงไปแล้ว walk in ไหลไปกระดุมไหลไปกระดุมมาไหลไปกระดุมมา
เขาจะลากไปเล่นโชกอีกแล้ว
ไปไหนวะ
อยู่หน้าสะพาน
โชกสะพานปะ
โอเคโอเคเฮ้ยเราเขาลุกเขาลุกเขาลุกระวัง ระวัง
น่าจะไปชกสะพาน
โอเค
ยูนิเซ็กยูนิเซ็กน่าจะขอเลิกเขานะ
โอเคโอเค
มีไวรัสอยู่ตรงนี้นะ
ระวังระวังระวังเขา gate
เกตแล้ว gate แล้ว gate แล้ว gate แล้ว
เขา gate เขา gate
ไม่ gate แล้วครับ
Walk in walk in walk in เข้ามา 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 walk in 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 ขึ้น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 เอ้ยเขาลุกเขาลุกระวังระวังพยายาม space ออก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 เขามี gate ระวัง เขามี gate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  ข้างใน
มีเพื่อนอยู่ข้างในสามตัว
ไปไม่หน่อยดิ
เขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
โอเค walk in walk in เข้ามา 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 walk in เข้ามาเร็ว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 ดีเบสช้าเร็ว walk in เข้ามา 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 space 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 เขามี gate space เขามี gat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 e สวย
สัตว์
โอ้space space space เขามี gate space เขามี gate เขามี gate เขามี gate อย่า
หายไปเลย
Walk in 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 เข้ามาเดฟเดฟไปขัดข้างหน้า เดฟไปขัดหน้าเขาเอ้ยเขามี gate เขามี gate ระวังระวัง
เติมปะหรือว่าไง
Walk in เติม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  walk in เข้ามา walk in เข้ามา space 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 ระวัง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 เขาลุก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  walk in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  เฮ้ยเขา gate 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 walk in เข้ามา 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 เข้ามาเข้ามา def tank def tank เข้ามาอีกเข้า def tank def tank คนยังไม่ตาย walk in เข้ามา เอ้ยเอา healer ตัวนั้นได้ไหม healer ตรงนั้นอะตรงจุ่มอะตรงจุ่ม space ตรงจุ่มอะ space เขาลุกเขาลุก เขาลุกเขาระวังเขาลุกเขาลุก space อีก space อีก space อีก space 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 แล้ว walk in space แล้ว walk in space แล้ว walk in เขา gate เขา gate เขา gate ระวังเขา gate walk in กลืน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  กลืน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 อีกกลืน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 อีก กลืนอีก
เดมอนหมดเดมอนเขาหมดเดมอนเขาหมดแล้ว
กลืนอีกกลืนอีก walk in walk in เข้ามา walk in เข้ามา walk in เข้ามาโอเคเขามี gate เขามี gate ระวัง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 ระวังระวังเขามี gate เขามี gate เขามี gate โอเค พยายามบอไปเรื่อยๆ ระวังระวังผมไม่เห็นข้างหน้าแล้วนะผมอยู่หลังมากเออ walk in ระวังระวังเขามี gate เขามี gate เขามี gate
เขาโชกนะเขาโชกครับเขาโชกเซาอี
ระวัง โอเคโฮโชกโฮโชกระวังระวังแอปสอบเต็มขึ้นแอปสอบเต็มขึ้น
ก็ถอยก็ถอยลงเสา
โอเค โอเค walk in มา
เขายังโหเขายังโหเขายังโหเขามองเขามอง
space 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 ไหลไปกระดุมไหลไปกระดุมไหลไปเข้ามาไหลไปกระดุมแล้ว space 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 DPS คุณเคลียร์ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไวรัสมาปะวะข้างหลังอะ
ระวังระวังระวัง ระวังระวัง
รอมันรอมันรอมันรอ
space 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 space
เวลามันไม่ได้
space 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 ลองตัวชก
เฮ้ยไวรัสข้างหลังไวรัสจับข้างหลัง
รอตัวชกรอตัวชกไปทาง south east มา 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 south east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  เดี๋ยวผมโฮให้ออกไป south east มาทาง south east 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 เราเคลียร์ไวรัสก่อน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  space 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 space
นี่เจ็กอยู่ข้างนี้นะ
space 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 แล้วไป north east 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 space space เขาแคบเขาแคบเขาแคบ space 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 ไม่ได้รีบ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 เลยรีบเลย DPS เราไม่พอรีบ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  ออกออกออก
เออ
เฮียกูว่าและไวรัสแม่ง
ดมอยู่สักพักแล้ว